สวัสดีครับ ช่อง Souls Lover นะครับ ถ้าคุณชอบเกม Soul เราคือเพื่อนกันนะครับ ไกด์บทสรุป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ DLC Shadow of the Erdtree อี พี ที่ สี่ นะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็คงจะเป็น อี พี สั้นๆนะครับ เราจะไปลุย dungeon คุกเบลูรัตนะครับ เป็น dungeon ที่เราเปิดพรไว้เมื่อ อี พี ที่แล้วแต่ยังไม่ได้ลุยนะครับ จริงๆตัว dungeon นี้นะครับก็จะอยู่ในพื้นที่ของเมืองหอคอยเบลูรัตนะครับ แต่ว่ามันมีทางเข้าจากด้านนอกนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือพื้นที่เมืองเบลูรัตนะครับ แล้วก็ผมไปแอบตีบวกอาวุธมาอันนึงนะครับกรงเล็บอสูรนะครับ ก็ไปตีบวกมาแค่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยังไม่ถึง ยี่สิบห้า เพราะว่างกนะครับ เก็บแร่ตีบวกขั้นสูงสุดเอาไว้ก่อน อันนี้ผมจะเอามาใช้สู้กับบอสใน dungeon คุกเบลูรัตนะครับ เพราะว่าบอสมันโจมตีค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ก็เลยอยากได้อาวุธเร็วๆไปสู้กับมันบ้างนะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ วาร์ปไปที่คุกเบลูรัตนะครับ dungeon นี้ก็จะมีความสยดสยองนิดนึง อ่า ไปลุยกันเลยนะครับ ตรงมาด้านหน้า จะเห็นว่าเป็น dungeon ที่เต็มไปด้วยไหนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ลงไปจนถึงข้างล่างเลยนะครับ มาทางด้านซ้ายนะครับ หยุดรอที่รังนิดนึง จะมีผีผลัก ให้มันโดดออกมาก่อน พวกนี้จะ drop หนอนเยือกแข็งนะครับ เป็นอาหารที่มันกิน แล้วก็จะมีให้เก็บอยู่ในด่านนี้เยอะเลย ตรงนี้ก็ตัวหนึ่ง เป็นไอเทมประเภทวัตถุดิบนะครับ ที่ respawn มาเก็บซ้ำได้ อันนี้ก็หนอนหกตัวในหนึ่งกอง มาดูคำอธิบายไอเทมมานิดนึงนะครับ น่าสนใจ มันเป็นของที่ผุดออกมาจากเนื้อในไหนะครับ แล้วก็เป็นอาหารนักโทษ หนอนที่ยังคงดิ้นเร่าแม้แข็งเยือกเป็นวัตถุดิบชนิดหนึ่งในการสร้างไอเทมมักหาได้ในคุก หนอนจะผุดขึ้นมาจากเนื้อในไหกลายเป็นเสบียงล้ำค่าของบรรดานักโทษ มันกินหนอนพวกนี้ เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงมาตรงนี้บันไดจะถล่มลงไปไม่ต้องตกใจ ก็มาจัดการสามคนนี้นะครับ มันก็จะมีให้เก็บตามพื้นอย่างนี้นะครับ หนอนเยือกแข็ง เข้ามาในห้องนี้นะครับ ระวังตัวจัมป์สแกร์จากด้านขวา อันนี้เหรียญเขาเงินนะครับ ออกมานะครับ ตรงมาตรงที่คล้ายๆสะพานตรงนี้นะครับ จะมีอยู่สองตัว ระวังตัวด้านหลังขว้างหินใส่ มันคือนักโทษปาหิน อันนี้เข้าไม่ได้นะครับ อันนี้หนอนสี่ตัว ดูวิวได้ เข้ามาห้องนี้ต่อนะครับ จะพยายามไม่วิ่งนะครับ จะได้ไม่งง ตรงนี้มีอยู่ตัวหนึ่งที่มองจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ถ้าเราเดินข้ามมันไปมันจะมาตลบหลังเรา ก็ตรงนี้กินหนอนอยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็ออกมาทางรูนี้นะครับ จะมีอยู่สองตัวด้านซ้าย กินหนอนอยู่เหมือนกัน ออกจากห้องนี้มานะครับ ห้องนี้จะมีนั่งอยู่บนโต๊ะสามตัว แล้วก็จะมีไอเทมรูนแตกสลายอยู่ตรงนี้นะครับ Broken Rune ตัวนั้น drop อะไรไหม ไม่ drop เลี้ยวขวามามียาตะไคร่กันน้ำแข็งกัดอยู่ตรงนี้ ระวังร่วง แล้วก็ตรงมาห้องนี้นะครับ จะเจอผีนักโทษคนหนึ่งนะครับ แกไม่อยากถูกจับไปยัดในไหนะครับ ไม่ข้าเกลียดไห ข้าจะไม่ทำแล้ว ไม่ทำอีกแล้ว สาบานต่อเทพยดาข้าจะเป็นคนดี ยกโทษให้ข้าด้วย มีแค่นี้นะครับ ด้านขวาจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ชั้นนี้มันจะเป็นวงกลมบรรจบกันนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไต่ไหลงไปข้างล่าง ฝั่งนี้ก็มีแค่ไอเทมที่เป็นหนอนอยู่ตามพื้น ตรงนี้มีอยู่สองตัว แล้วก็เข้ามาในห้องนี้นะครับ เราจะเห็นว่าข้างในไหมีอะไรอยู่ นี่คือสิ่งที่อยู่ในไห มันระเบิดได้ด้วยนะครับ ระวัง เวลาตัวมันสั่นๆ มันจะระเบิด อันนี้รูนดินแดนเงาทมิฬเลเวลสาม ออกมาจากห้องนี้นะครับ เดี๋ยวจะต้องไต่ไหลงไปข้างล่าง กายกรรมฟอร์มซอฟ เดินเฉยๆนะครับ ไม่ต้องกลิ้ง ไม่ต้องกระโดด มาทางด้านขวานะครับ อ่า ไหอันต่อไปจะมีเศษแก้วนะครับ ทีนี้อย่าเพิ่งรีบทิ้งตัวลงไปด้านหน้าให้กลับหลังหันนะครับ ไม่งั้นจะพลาดไอเทมไหใหญ่ล้าวอันหนึ่ง ที่ชั้นนี้นะครับ ชั้นนี้จะมีไหน้อยอยู่สองตัว ตรงนี้ตัวหนึ่งกับตัวนี้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ไอตัวนี้เดี๋ยวมันจะระเบิดไหออกมา ในหีบสมบัติเป็นไหใหญ่ร้าวนะครับ คำอธิบายไอเทมก็จะมีพูดถึงคุกแห่งนี้ด้วยนะครับ ว่าไหใหญ่เนี่ยถูกปั้นโดยช่างปั้นไหชาวเมืองบอนนี่นะครับ แล้วก็เก็บไหไว้ในคุกเยือกแข็งนะครับ จริงเราเคยเก็บไหใหญ่ร้าวมาแล้วครั้งหนึ่งที่ซากปรักหักพังที่ถูกไฟเผานะครับ ไหเปล่าใบใหญ่ที่แม้จะพังก็ซ่อมกลับมาเหมือนเดิมได้ ภาชนะจำเป็นสำหรับสร้างไอเทมไหใหญ่ร้าว ผนึกวัตถุดิบและคาถาหลากหลายลงไป แล้วขว้างเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ ว่ากันว่าช่างปั้นไหแห่งหมู่บ้านบอนนี่ปั้นขึ้น เก็บไว้ในคุกเย็นเยียบ ก็น่าจะหมายถึงคุกแห่งนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวกระโดดมาตรงนี้ ข้างล่างจะมีไหน้อยอยู่สองตัว กับไหใหญ่หนึ่ง จัดการไหน้อยไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาจัดการไหใหญ่ มันจะชอบ drop ไอ้ลูกชิ้นเนื้อดิบ อ่า แล้วก็ข้างหน้าจะมีอยู่สองตัว ระวัง มีตรงนี้ตัวหนึ่งกับตัวข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง เวลาที่ตัวมันสั่นๆ มันจะระเบิดเป็นเลือดออกมานะครับ damage เยอะด้วย ระวังดีๆ ตรงนี้ก็ไม่มีไอเทมอะไรแล้วนะครับ มาห้องถัดไปเลย ตรงนี้จะมีอยู่ตัวหนึ่ง drop อะไรไหม ไม่ drop มาทางด้านนี้นะครับ ชั้นนี้ระวัง มันมีตัวที่อยู่ในไหที่มันจะพุ่งชนเราร่วงลงไปข้างล่างได้ ยิงให้ไหแตกไปก่อน แล้วก็พยายามให้มุมระหว่างเรากับมันอยู่ในแนวยาวของสะพาน เพราะว่าเวลามันพุ่งมาจะเห็นว่าเราจะกระเด้งนะครับ ถ้าเราอยู่ในแนว ในแนวด้านเนี้ย แล้วมันพุ่งใส่ก็อาจจะตกลงไปข้างล่างได้ มีอีกสองตัว หนึ่งมาทีละตัว พยายามอยู่ในแนวยาวไว้นะครับ แล้วก็ ยิงไหไอ้สามตัวเนี้ยยิงไหมันให้ให้ไหแตกก่อน เพราะว่าถ้ารีบเข้าไปใกล้มันเนี่ยถ้าไหมันยังไม่แตกเนี่ย มันจะพยายามดันเรา แล้วเราก็จะตกลงไปได้ นี่นะครับขนาดอยู่ในแนวยาวก็ยังมีกระเด้งไปด้านข้างได้เลย อ่าเดี๋ยวตรงนั้นจะมีหมวกไหใหญ่ให้เก็บนะครับหมวกใหม่ เดี๋ยวจะเอามาใส่ด้วยเพื่อให้เข้ากับด่านเข้าธีม แล้วก็ตรงนี้อย่ารีบวิ่งลงไปนะครับบันไดมันจะพังแต่จริงๆก็ตั้งใจจะลงไปตรงบันไดพังอยู่แล้ว แต่จัดการตัวนี้ก่อน มาทางนี้ครับลูกพี่ คือมันสามารถกระโดดข้ามไปได้นะครับแต่ว่าต้องกระโดดสองครั้ง ถ้าพลาดก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวผมจะลงไปอยู่ดี วิธีกระโดดนะครับ กระโดดหนึ่งกระโดดสองนะครับอ่าเราจะพ้นพอดีนะครับ ต้องกระโดดสองครั้งแล้วก็ตรงนี้มีพี่ไหใหญ่อยู่คนหนึ่ง อย่าเพิ่งหมุนครับ อ่าหมวกไหใหญ่อยู่บนนี้นะครับ ศีรษะไหใหญ่ อ่าอันนี้นะครับอันนี้ใบเล็กที่อเล็กซานเดอร์เคยให้เราอันนี้อันที่เราเก็บเมื่อกี้นะครับศีรษะไหใหญ่ไหใหญ่สวมกับด้านคุมทั้งศีรษะเครื่องสวมหัวของจอมมนตราผู้ภาวนาอยู่ในคุกเพิ่มความรุนแรงของไหขว้างและไหใหญ่คำภาวนาอุทิศแก่เนื้อในไหใหญ่ขอให้เกิดใหม่เป็นคนดีนั่นคือสังสารวัฏจากน้ำมือมนุษย์ เอามาใส่เลย ให้เข้ากับธีมด่านนี้นะครับแล้วก็เมื่อกี้ใครล่วงลงไปตรงบันไดถล่มไม่ต้องซีเรียสนะครับเดี๋ยวมันมีทางย้อนกลับขึ้นมาอยู่ทางด้านหลังนี้ อันนี้พามาดูเฉยๆเดี๋ยวผมจะลงไปทางบันไดถล่มอยู่ดี อ่าทางนี้นะครับมันจะมีลิฟต์ ไห พาเรากลับขึ้นมาอันนั้นนะครับอ่าเราก็จะย้อนกลับมาได้เดี๋ยวผมพากลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ ทางด้านขวานะครับเดี๋ยวเลี้ยวมาทางด้านขวาเนี่ยมันจะมีทางลัดลงไปข้างล่างแต่เราจะไม่ไปทางลัด พามาดูก่อน อ่า ตรงนี้นะครับอ่ามันจะมีไหให้เราไต่ลงไปข้างล่างได้นะครับเป็นทางลัด แต่เดี๋ยวเราจะไปทางที่บันไดถล่มนะครับเพราะว่ามันจะมีไอเทมให้เก็บอยู่นะครับไหใหญ่ล้าวสองอันนะครับแล้วก็คู่มือประดิษฐ์ช่างปั้นไหใหญ่เล่มสิบเอ็ดอีกอันหนึ่งอ่าลงมาทางนี้ได้เลย อ่าข้างหลังนี่มีหนอนเยือกแข็งอยู่สองตัวนะครับ แล้วก็มาทางด้านนี้นะครับด่านนี้จะค่อนข้างหลงง่ายนิดนึงนะครับ มันดูคล้ายๆกัน ผมจะเดินช้าๆนะครับ แล้วก็จะวางไอเทมเป็นสัญลักษณ์เรื่อยๆ เพื่อนๆจะได้ไม่สับสนนะครับ เดี๋ยวมาด้านซ้ายนี่ก่อน มีหนอนเยือกแข็งอยู่ จะไม่เก็บก็ได้นะหนอนมัน respawn แล้วกลับมาทางนี้นะครับ ตรงมาตรงนี้นะครับ จะมีไอตัวไหคว่ำอยู่ ผมเรียกตัวนี้ว่าตัวไหคว่ำนะครับ เวลาไหยังไม่แตกนี่ damage น้อยมาก เหมือนมันมีพลังไหป้องกันอยู่ จัดการในตัวเงาสองตัวก่อน แล้วก็ตรงนี้มีหนอนอยู่ กองหนึ่ง มี drop จากไอตัวเมื่อกี้เมื่อกี้เรากระโดดลงมาจากทางนี้นะครับ ที่ผมมองขึ้นไปนะครับ แล้วเราก็ตีไอไหคว่ำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทางด้านนี้ก่อน จะมีเถ้าสงครามสูญสลายให้เก็บอยู่ตรงนี้นะครับ เก็บเถ้าสงครามสูญสลายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมจะวางไอเทมบ้องบ้องเป็นสัญลักษณ์ไว้ชิ้นหนึ่งนะครับ ไอเทมราคาถูก ผมวางหินโบราณสถานแล้วกันนะครับ ผมกดวางไว้นะครับ ใครจะถนัดใช้หินสีรุ้งก็ได้นะครับ เวลากดใช้แล้วทิ้งเป็นหินก็จะมีเป็นหินสีๆนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าวางแบบนี้เห็นชัดกว่าอีกนะครับ แล้วก็เก็บกลับได้ด้วย ผมทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาทางด้านนี้ มันจะเป็นทางย้อนไปตรงที่เราจัดการไอ้ไหคว่ำเมื่อกี้นะครับ ไปช้าๆนะครับ ซอยซ้ายมือเนี่ยนะครับ เมื่อกี้เราจัดการในตัวไหคว่ำตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับโผล่หน้ามาเราจะเห็นสีส้มๆนะครับ หินโบราณสถานที่ผมวางไว้ นั้นทางที่เราโดดลงมา ทีนี้มาทางด้านนี้นะครับ เลี้ยวมาทางด้านซ้าย มองไปไกลๆเราจะเห็นประตูทางไปต่อแต่เราจะยังไม่ไปนะครับ แล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นทางไปเอาไหใหญ่ล้าวสองอันกับคู่มือประดิษฐ์นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้จะมีหิน แร่เลเวลหก สองก้อนนะครับอ่า แล้วเดี๋ยวผมจะมาวางสัญลักษณ์ไว้หน้าประตูก่อน แต่จะยังไม่ไปนะครับ อ่าเดี๋ยวตรงนี้ผมวางเป็น มีดราคาถูกสักเล่มหนึ่งแล้วกันนะครับ สัญลักษณ์มันจะได้ไม่เหมือนไอหินโบราณสถานด้วย อ่าวางไว้มันจะเป็นรูปโล่กระดาบอย่างนี้นะครับอ่า แล้วก็ซอกนี้มี หนอนอยู่สองกอง จะไม่เก็บก็ได้ อ่าแล้วก็ทีนี้ไปทางที่จะข้ามไปเก็บ ไหใหญ่สองก้อนนะครับอ่าเดี๋ยวตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวผมวางหมวกไว้สักอันหนึ่งนะครับ หมวกราคาถูก ตอนที่กำลังวางก็ระวังไอมอนก้อนเนื้อด้วย มันมีอยู่สองตัว อ่าผมวางไว้อย่างนี้นะครับ เป็นรูปหมวกนะครับ ผมอยากจะเก็บไอมอน ก้อนเนื้อสองตัวก่อน เพราะว่าจะได้อธิบายทางง่ายๆ มันมีอยู่สองตัวนะครับ อ่าอยู่นี้ตัวหนึ่ง อันนี้พี่ อ่าโดดมา อ่าเก็บหนอนตรงนี้ซะหน่อย ย้อนกลับมาก่อนนะครับอ่าเมื่อกี้เราข้ามมาจากตรงนี้นะครับที่ผมวางหมวกไว้ ชิดซ้ายมาเรื่อยๆนะครับ มันยังมีไอตัวก้อนเนื้ออีกตัวนะครับอ่าตรงนี้จะเป็นทางย้อนกลับไปตรงประตูที่ผมวางมีดนะครับ อ่าเก็บหนอน ชิดซ้ายมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจัดการตัวก้อนเนื้อตัวนี้ก่อน อ่าแล้วก็ซอกด้านนี้นะครับ อ่าจะเป็นทางย้อนไปตรง ที่ผมวางอ่าเห็นไหมครับส้มๆอันนั้นคือมีดที่ผมวางไว้นะครับหน้าประตูทางออกไปต่อนะครับก็ยังไม่ต้องไป อ่านี่หนอนที่เรามองเห็นเมื่อกี้นะครับอ่ากลับลงมา อ่าไอเทมไหใหญ่ล้าวอยู่ข้างบนนี้นะครับเราชิดซ้ายมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมีทางขึ้นไป ชิดซ้ายมาเรื่อยๆนะครับ ซ้ายมาอ่าจะมีทางขึ้นมาตรงนี้ไอตัวนี้คือคือมอนนะครับ ท่านี้ต้องระวังนะครับ ลงมา โอ้ยลงมาสิ ไม่ลงมาขึ้นมาก็ได้ อ่า ไอเทมตรงนี้นะครับเนื้อในไหนะครับ แล้วก็สีฟ้าฟ้าม่วงๆต้องกระโดดมาเก็บนะครับอ่าไหใหญ่นะครับ ไหใหญ่แล้วอ่าแล้วก็มองไปตรงนั้น ก็จะเห็นหมวกที่ผมวางไว้นะครับส้มๆอ่าเมื่อกี้เราโดดข้ามมาทางนี้นะครับแล้วก็เราชิดซ้ายมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็กระโดดข้ามมาตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้เรามาตรงนี้นะครับ ลงตรงนี้นะครับตรงมาเราจะเจอคู่มือประดิษฐ์เล่มสิบเอ็ดอยู่ตรงนี้นะครับ ครับไหเยือกแข็งใหญ่นะครับ อ่าอันนี้นะครับ อ่าทีนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะข้ามไปเก็บไหใหญ่ล้าวอีกอันหนึ่ง ตรงนี้จะมีไอ้ก้อนเนื้ออยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมขอจัดการมันก่อนจะได้อธิบายทางง่ายๆมันเดินไปไหนแล้วเนี่ย อ่าอยู่ตรงนั้น ยิงเรียกมา เชิญ เชิญมาทางนี้ มันกวนมาก โดดมา ชิดซ้ายมานะครับ ชิดซ้ายมา ในซอยนี้นะครับเลี้ยวซ้ายมาจะเป็นซอยตันแล้วจะมีตัวที่อยู่ในไหตัวหนึ่ง ตัวนี้ อ่านี่คือมอนตัวสุดท้ายในละแวกนี้แล้ว นี่ก็เดินได้ชิวๆแล้ว อ่า กลับออกมานะครับ กลับออกมานะครับ ตรงนี้ตันนะครับ กลับออกมานะครับ ชิดซ้ายมาเรื่อยๆนะครับ ชิดซ้ายมาเรื่อยๆ ซ้ายนี้ตันนะครับ มาเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมีทางขึ้นไป มีหนอนก็เก็บ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ จะมีทางขึ้นตรงนี้ เก็บหนอนก่อน แล้วก็ไหใหญ่ล้าวนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นตรงที่เราเก็บเท่าสงครามสูญสลายนั่นเองนะครับที่ผมวางหินโบราณสถานอันแรกไว้ เก็บผมงก อ่าแล้วก็กลับมาทางนี้นะครับ อ่าตรงนี้คือไอ้ไหคว่ำตัวแรกที่มันคว่ำอยู่นะครับ อ่าแล้วก็มาด้านซ้ายนะครับ อ่าประตูที่ผมวางมีด เอาไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่ผมวางหมวกเอาไว้ ถ้าใครงกก็มากลับมาเก็บ <laughs> ผมก็กลับมาเก็บผมงก ด้านซ้ายตรงนี้ที่เราเก็บแร่เลเวลหก สองก้อนนะครับอ่า ผมงกผมเก็บกลับ อ่าเข้ามาในประตูนะครับ ข้างหลังเราเคลียร์หมดแล้วนะครับ ข้างหลังด้านนี้เก็บไอเทมครบหมดแล้ว มาข้างนอกต่อได้เลย มาด้านขวาก่อนมีพี่ไหใหญ่อยู่ จัดการพี่ไหใหญ่ก่อน อ่าอันนี้แร่เลเวลสาม สองก้อนนะครับ มอนเงา หนอน แล้วก็ฝั่งนี้มีไหน้อยอยู่สองตัว อืม อ่า แล้วก็ นี่นะครับ มองขึ้นไป มองขึ้นไปทางนี้นะครับ ก็คือทางลัดที่ผมบอกนะครับ เราเหยียบไหสองอันเนี้ย ก็จะลงมาตรงนี้เป็นทางลัด แต่เมื่อกี้ผมลงมาทางบันไดถล่มนะครับ เพื่อจะไปเก็บไอเทมก่อน แล้วก็ ฝั่งตรงข้ามนี้นะครับ อ่า มันใกล้ถึงห้องบอสแล้ว มันจะมีตัวที่ล็อกเป้าได้สามตัว ส่วนไอตัวนี้เป็นตัว jump scare ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยล็อกเป้าไม่ได้ แต่เข้าไปใกล้ๆมันก็จะหายแตกออกมา อ่ะ กระโดดมา บางทีมันก็กวนไม่ยอมกระโดด อ่า ทีนี้เหลือสามตัวนะครับ จะเป็นตัวเล็กสอง จัดการตัวเล็กก่อน ตัวใหญ่นี่มันยิงเป็นเวทพุ่งมาหาเราได้ด้วยนะครับ เอาโดดมาสิ โดดมา โดดมา บางทีมันก็กวนไม่ยอมกระโดดมา จะกระโดดมาไหมอ่ะ เออ เอาตัวเล็กก่อนนะครับ โดดมาเลยเพื่อน โดดมาเลยครับ อ่า แล้วก็เหลือตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ อย่าเพิ่งระเบิด อ่า โอเค อ่า ทีนี้นะครับ อันนี้ก็คือทางไปห้องบอสแล้ว ถ้าใครจะรีบไปห้องบอสก็ไปได้เลย ส่วนตรงนี้ก็คือลิฟต์ ที่จะย้อนกลับขึ้นไปห้องที่เราเก็บหมวก อ่า อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปให้ดู อ่า อ่า มันก็จะย้อนมาตรงนี้นั่นเองนะครับ อ่า ก็จะมาโผล่ตรงที่เราเก็บหมวกตรงนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราลงทางลัดได้ละ มันไวกว่า อ่า มาลงทางลัดนะครับ ที่มันมีไหน้อยสองตัวเมื่อกี้ อ่า ก็เหลือแค่บอสแล้วนะครับ อ่า มาตรงนี้นะครับ ลงมาตรงนี้ได้เลย แล้วก็ลงมาข้างหน้านี้ได้เลย ตรงนี้ถ้าตายไม่ต้องกลัววิ่งไกลนะครับ มีริมมาริก้าบริการอยู่ตรงนี้ เหลือแค่บอสแล้ว เป็นอนซ์ ปรมาจารย์ ปรมาจารย์ดาบเดมิฮิวแมนนะครับ กรงเล็บที่ ตีบวกมา ยี่สิบสี่ ชนะแล้วจะได้ธุลีวิญญาณ Demi Human Sword Master เหมือนกันนะครับ ยอช ธุลีวิญญาณนะครับ นักดาบอมนุษย์ โอเค เดี๋ยวมาดู มาดูยอชหน่อย อยู่ตรงไหนเอ่ย หาไม่เจอ อ่า อันนี้นะครับ ยอดนักดาบอมนุษย์นะครับ ธุลีที่มีร่างวิญญาณสถิต อัญเชิญร่างวิญญาณยอชนักดาบอมนุษย์ อนซ์ ยอดนักดาบผู้เชี่ยวชาญดาบดาวคู่ คือตัวบอสเมื่อกี้นะครับ มองเห็นความพินาศจากปลายทางของดาวที่เรียงเคียงกัน จึงจองจำตนเองอยู่ในคุกเพื่อผนึกดาวนั้น ยอดฝากตัวเป็นศิษย์กับอนอ่า เราได้ธุลีของลูกศิษย์เข้ามานะครับ และฝึกฝนดาบดังกล่าว ทว่าเขากลับดื้อไม่เชื่อฟังอาจารย์ และอยู่เคียงข้างอาจารย์ตราบชั่วชีวิต ดื้อแต่ก็อยู่กับอาจารย์ ทางออกจบแล้วนะครับสำหรับคุกเบลูรัตนะครับ ก็ อี พี นี้ก็คงสั้นๆนะครับ ก็คงจะจบเท่านี้นะครับ อ่า เดี๋ยววาร์ปไป ตรงจุดที่มีคนแล้วกัน อยู่ตรงนี้คนเดียวกลัวจะเหงา สำหรับ อี พี ถัดไปนะครับ ก็น่าจะไปลุย เมืองหอคอยเบลารัตแล้วเบลูรัตแล้วนะครับ ชื่ออ่านยากจริง อี พี นี้ก็คงจะไม่ทันนะครับ เพราะว่าด่านค่อนข้างใหญ่น่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามชมแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณ supporter ที่น่ารักทุกคนนะครับ ทั้งช่องทาง Membership นะครับ แล้วก็ Super Thanks นะครับ กลับมาพบกันใหม่ใน อี พี ที่ห้า เร็วๆนี้นะครับ สวัสดีครับ